เนื้อหาในคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ปืนในคลิปเป็นเพียงแค่ของเล่นเท่านั้น ไม่สามารถดัดแปลงได้ และไม่มีเจตนาส่งเสริมหรือสนับสนุนการใช้อาวุธจริงใดๆ
โย่สวัสดีครับพบกับผมนาซาวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวอีกหนึ่งอัดลม High End จากประเทศญี่ปุ่นนะผมกับค่าย Marui เจ้าเก่าเจ้าเดิมว่าผมกับเจ้า Glock สิบเจ็ด L สำหรับเจ้า Glock สิบเจ็ด L ประวัติคร่าวๆแล้วกันก็คือทำมาเท่าที่ผมเข้าใจนะก็คือทำมาเพื่อในการเล่น ไอ พี เอส ซี นะครับผมเพื่อเป็นตัวแข่งอะไรประมาณนี้แหละสำหรับเจ้า Glock สิบเจ็ด ก็มันทำมาเพื่อแข่งขัน ไอ พี เอส ซี อะไรประมาณนี้จากที่เคยดูคลิปมานั่นแหละเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอัดลมตัวนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตากล่องของมันนะผม กล่องเนี่ยถ้าที่ผมที่ผมมีกล่องตัวนี้คือจะเป็นกล่องรุ่นเก่านะผมเพราะว่ากล่องรุ่นใหม่มันจะเป็น ลาย สวยๆใหม่ๆเลยแต่ตัวที่ผมมีจะเป็นกล่องรุ่นบล็อกเก่าเออเป็นตัวเก่าละ หน้ากล่องก็จะเขียนว่า หกมิลนะครับผมหก B หกมิลลิเมตร billet บี บี นะครับผม Glock สิบเจ็ด L หนึ่งต่อหนึ่ง Real Scale นะครับผม Complete High Grade Type นะครับ airsoft กันก็คือเป็นตัวรุ่น High Grade สำหรับตัวอัดลมสปริงครับผมข้างล่างก็จะเป็น High Grade Real Scale นะครับผม บี บี Airsoft Gun อะไรนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นหน้าตากล่อง Glock เก่าๆ สวยๆ คลาสสิกอย่างนี้เลย ด้านข้างก็จะเป็นรายละเอียด ประมาณนี้ สวยหน้ากล่องก็สวยละ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันคือด้วยความไอ้กล่องที่ผมได้มาตัวนี้มันเป็นสภาพ กล่องมือสองแล้วเพราะงั้น คู่มืออะไรก็จะไม่มีนะผม มันก็จะเป็นหน้าตากล่องโลนๆอย่างนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องอะไรสักอย่างบุหรี่แล้วก็จะมีพวกคู่มืออะไรอย่างนี้เหมือนที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้าสำหรับเจ้าพวก ลูกโม่งานค่ายญี่ปุ่นนะผมมันก็จะแถมอะไรประมาณนั้น ทีนี้มาดูตัว Glock กัน Glock ตัวนี้นะผมตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ผม marking สวยๆเลย อ่าจะเป็นสเกลเป็น Glock Gen หนึ่งเป็น Glock สิบเจ็ด Gen หนึ่งครับผมแต่ลำกล้องก็จะอย่างที่บอกครับผม L ก็น่าจะมาจาก long slide หรือ long barrel อะไรประมาณนี้แหละ ก็จะยาวขึ้นยาวกว่าสามสิบสี่อีก scale full size นะครับผมเป็น Gen หนึ่ง สวยๆเลย อ่าช่องคัดปลอกไม่เปิดนะผมเวลาเราจะชักยิงแต่ก็จะมีทำบาก ให้เห็น ลำกล้องเกลียวตรงนี้ ทำให้ อ่าในตัวจริงเลยทำเพื่อลดน้ำหนักของสไลด์นะครับผม เพื่อให้มันคล่องตัวขึ้น ตรงนี้ก็จะมี marking อ่า Glock สิบเจ็ด นะครับผม Glock สิบเจ็ด Australian เก้าคูณสิบเก้าครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น serial number ของ รุ่นตัวนี้ผลิตแล้วก็ อ่า marking Tokyo marui นะครับผม แล้วก็ตรงด้ามก็จะเป็นโลโก้ Glock เป็นโล้นๆอย่างนี้เลยอ๋อแล้วก็จะมีระบบ safe ที่เขาทำมา ให้ด้วยครับผม ไม่ใช่ระบบ safe หรอกเขาเรียกว่าอะไรนะ ลิ้น safety สำหรับก่อนเราจะเหนี่ยวไกนะครับผม ส่วน safety ของเจ้าตัวอัดลมตัวนี้ก็คือตรง เราถอนเอ่อถอดตัวคันแขวนสไลด์นะผมนี่ safety จะอยู่ตรงนี้ เวลาเราจะเล่นก็กดมันลงมา กดลงมา นี่ safety ก็จะไม่ทำงาน เป็น safety จะทำงานนะครับผม พอเรากดขึ้น ต้องกดสองข้างนะเพราะมันมีสองข้าง ต้องดันขึ้นทั้งคู่ อ่า นี่ไกก็จะเหนียว เหนียวได้ ปกติ แม็ก แม็กมีความหนักตามสไตล์ H A ตามสไตล์งานญี่ปุ่นผมแม็ก แม็กสวยมาก นี่ตรงตัวแม็กก็จะเขียน โลโก้ Glock ให้เราเห็นด้วยนะครับผม ความโชคดีคือผมมีสองแม็ก นี่ ทำให้ สามารถ เล่น เปลี่ยนแม็กได้ครับผม ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นแบบตายตัวนะผมไม่สามารถปรับได้เอ่อด้วยความมันเป็นเอ่อตัวบล็อกเก่าของผมมันก็ค่อนข้างที่จะ เก่าแล้วนิดนึง แต่ถึงจะเก่าขนาดนี้แต่โดยรวมก็ถือว่า สวยใช้ได้ครับผม แล้วนอกจากนี้นะผมเท่าที่เข้าใจนะ เพราะว่าในกล่องมันไม่มีบอกก็คือมันนอกจากจะใช้คำว่า High Grade นะคือเป็นตัว top top ของตัวงานอัดลม มันมีระบบ Hop Up ด้วยนะผมแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องปรับยังไงก็จะไม่ไป พีผางแปลงเอ้ยดูมันอะไรมากขนาดนั้นผมรู้แค่ว่าเออมันน่าจะมีระบบ Hop Up ด้วยนะ นี่ขนาดงานอัดลมยังมี Hop Up คิดดูดิ ญี่ปุ่นผู้มาก่อนการนะครับผม ก็หวังว่าในอนาคตนะ หวังว่าในอนาคตตัวอัดลมงานงานอัดลมของมารุอิจะทำ เอ่อพวก สามสี่อะไรบ้างอย่างนี้แล้วนะผม เพราะว่าจากที่ผ่านมามันก็ยังทำรุ่นเดิมๆ ทั้งที่เคยรีวิวไปสองตัว แล้วก็คือเจ้า เอช เค ยู เอส พี กับ เอช เค SOCOM Mark ยี่สิบสามครับผม อันนี้ก็เป็นตัวที่สองเอ้ยตัวที่สามละ ก็รอลุ้นว่าจะรี รี ไม่ใช่รีอะทำเพิ่มอีกรุ่นอื่นอีก ไม่รู้ก็ยังคง ล็อตเดิม ซึ่งถ้ายังทำล็อตเดิมผมก็หวังว่าเจ้าสิบเจ็ดตัวนี้ผมจะได้ครอบครองอีกครั้งก็ <laughs> สารภาพตามตรงว่า รีวิวครั้งนี้คือรีวิวแบบ speedrun นะครับผมก่อน ส่ง บ้านใหม่ให้กับน้องนะครับผมเอ่อ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Glock สิบเจ็ด L นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับผม เราจะพยายามลงคลิปกันให้บ่อยขึ้น ช่วงนี้ก็จะเงียบๆให้หายไปนานๆโผล่มาทีนะครับผม ก็ยังไงก็รอติดตามกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามและรับชมกันอยู่สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอปืนครับ